บนโซเชียลแชร์สูตรเครื่องดื่มกัญชา บางก็ว่าให้คั้นสด บ้างก็ให้ต้ม ให้ดองน้ำผึ้ง ซึ่งจะเยียวยารักษาได้สารพัดโรค หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการใช้กัญชาทางการแพทย์ และหัวหน้าหน่วยเวชศาสตร์ครอบครัว ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชน คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ สูตรเครื่องดื่มกัญชาเหล่านี้เป็นยังไงครับ
สูตรการเอากัญชามาใช้เป็นเครื่องดื่มก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เราพบเห็นกันของไทยก็จะมีดองน้ำผึ้งหรือคั้นสดหรือปั่นร่วมกับผักผลไม้อื่นๆหรือบางคนเอาไปดองเหล้าซึ่งเรื่องนี้จะมีผลต่อสรรพคุณแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนหลักการสำคัญก็คงจะต้องใช้น้อยๆบริโภคน้อยๆแล้วก็ระมัดระวังผลที่เกิดขึ้น
เครื่องดื่มก็ไม่ต่างจากกัญชาในเมนูอาหาร หลักการแยกแยะสำคัญคือผ่านความร้อนหรือเปล่า
การประยุกต์ใช้กัญชาในรูปแบบต่างๆความแตกต่างสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการที่ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะทำให้สารกัญชาในพืชนั้นเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างเช่น ที เอช ซี เอ ซี บี ดี เอ จะกลายเป็น ที เอช ซี ธรรมดาแล้วก็ ซี บี ดี ธรรมดาก็คือส่วนที่เป็นกรดถูกเปลี่ยนสภาพไปผลต่อร่างกายก็คืออาการเมาผ่านความร้อนเนี่ยทำให้มีฤทธิ์เมามากขึ้นนั่นก็หมายว่าต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการไม่ใช้เกินขนาดเริ่มขนาดน้อยๆแล้วระมัดระวังเรื่องผลแทรกซ้อนที่ว่า
และไม่ว่าเป็นเมนูใดต้องตั้งข้อสงสัยวัตถุดิบสูตรคืออะไรแน่ใจได้แค่ไหน
อาจจะต้องคำนึงถึงคุณภาพของวัตถุดิบด้วยปลูกอย่างไรสารเคมีปนเปื้อนไหมมีโลหะหนักปนเปื้อนไหมตรงนี้ก็จะมีผลต่อสรรพคุณผลิตภัณฑ์ที่ได้เหมือนกัน
ดังนั้นเมื่อมาดูแต่ละสูตรเริ่มจากสูตรกินสดปั่นสดคั้นสด
ถ้าไม่มีการผ่านความร้อนเนี่ยแน่ๆเลยโอกาสที่จะเมาเนี่ยก็จะน้อยยกเว้นปั่นความเร็วสูงๆเร่งสูงๆนี่บางทีมันเกิดความร้อนได้เช่นกันนะแล้วก็อาจจะทำให้สารเมาเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน
สูตรถัดมาน้ำใบกัญชาสดไปต้มน้ำดื่ม
กัญชาสดไปต้มมันคงจะได้สารที่ผ่านความร้อนก็คือจะมีสาร ที เอช ซี ซึ่งจะทำให้มีฤทธิ์เมาเพิ่มขึ้นแต่ว่าในเชิงคุณค่าทางโภชนาการแล้วเนี่ยใบสดที่เอามากินเป็นสลัดหรือปั่นกับผักผลไม้ก็น่าจะได้ประโยชน์อีกแบบหนึ่งมากกว่า
การชงดื่มเป็นชาล่ะครับ
เช่นกันนะครับเมื่อไหร่ที่มีความร้อนมันจะให้สารเมาเพิ่มขึ้นเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นซองเล็กๆปริมาณมันน้อยโอกาสที่จะเกินขนาดเนี่ยก็จะลดลง
สูตรถัดมาดองน้ำผึ้ง
ตรงนี้ก็ไม่ได้มีกรณีศึกษาอะไรต่างๆมายืนยันว่าใช้แล้วได้ผลอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมาดูว่าวิธีการที่ทำนั้นทำอย่างไรเช่นใช้ส่วนไหนระยะเวลายาวนานแค่ไหนแล้วก็วิธีใช้อีกวัตถุดิบก็สำคัญเช่นกันเอาไปตากแดดนี่ก็เป็นไปได้ครับที่สาร ที เอช ซี ก็จะออกมาเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าดองน้ำผึ้งแล้วก็ตั้งในที่เย็นโอกาสที่น้ำผึ้งจะไปละลายสิ่งเหล่านี้ออกมาก็อาจจะไม่ได้เยอะนะยกเว้นมีขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่มันจะมีความร้อนเกิดขึ้น
และสูตรดองเหล้าล่ะครับ
ถ้าดองเหล้าเนี่ยหรือแอลกอฮอล์ใดๆเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนว่า มันจะมีสารกัญชาเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเยอะ คนที่เขาทำสารสกัดก็คือเขาจะระเหยแอลกอฮอล์ออกหรือระเหยเหล้าออก อันนี้แน่นอนสุดว่าเราจะได้สารที่เข้มข้นมาก แล้วก็ความเสี่ยงก็จะสูงมากในการที่จะเมาที่จะแพ้ อันนี้ก็ควรจะระมัดระวังอย่างยิ่ง
แล้วเราจะเลือกสูตรไหนดีครับ
ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามเราดูที่การผ่านความร้อน ถ้าไม่ผ่านความร้อนเนี่ยโอกาสที่เราจะได้สารกัญชาเกินขนาดก็จะน้อย แต่เมื่อไหร่ที่ผ่านความร้อนก็มีโอกาสสูงที่จะได้สารกัญชาที่เข้มข้น แล้วก็จะมีฤทธิ์เมา
ส่วนคนที่คาดหวังรักษาโรคด้วยเครื่องดื่มกัญชาล่ะครับ
ถ้าคนที่จะป่วยบางอย่าง เช่นปวดนอนไม่หลับเบื่ออาหารลองใช้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามใช้ไปแล้วไม่ได้ผล มันอาจจะมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่ที่จะต้องใช้การวินิจฉัยที่แน่นอน หลายโรคก็อาจจะร่วมกันระหว่างการรักษาแผนปัจจุบันร่วมไปกับการใช้กัญชา ย้ำว่ากัญชาเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งเท่านั้นในการดูแลสุขภาพ แต่การที่จะดูแลสุขภาพให้ได้ผล เราจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอีกหลายอย่าง การบริโภคสุรายาสูบ การใช้สารเคมีอันตรายต่างๆหลีกเลี่ยงด้วย ประเด็นต่อมาจะต้องเติมอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้กับร่างกายด้วย เรื่องของออกกำลังกายทำสมาธิการถูกแดด อันนี้ก็ต้องทำควบคู่กันไป ถ้าจะดูแลสุขภาพให้ได้ผล
ดังนั้นสรุปแล้วหลากหลายสูตรเครื่องดื่มกัญชาที่แชร์กันว่ารักษาได้หลายโรคนี่เป็นยังไงครับ
ก็แชร์แล้วก็เติมเข้าไปว่าได้ผลไม่ได้ผลนั้นไม่เหมือนกันในแต่ละคน อันที่สองต้องมีการวินิจฉัยที่ถูกต้อง อันที่สามต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตร่วมไปด้วย
ตั้งข้อสังเกตกับทุกข้อแนะนำเพื่อจะไม่ทำให้เสี่ยงเสียหายนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ หากทราบอะไรมา จงฉุกคิดสงสัยช่วยกันตรวจสอบก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม